เย้สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย เย้ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ใน แมปสร้างพิซซ่า อี พี ที่สามว้าวว้าวตบมือตบมือ ถึงตอนนี้ ผมปลดล็อกชั้นสามแล้วแต่ผมไม่อยากจะทำต้องการทำชั้นแรกให้มันเสร็จให้หมดก่อนนะ นี่คือคือนายต้องการไลท์เหรอคือนายดูแสงสว่างตอนนี้มัน ไม่โว้ย <laughs> แสงแกมันไม่สำคัญหรอกโว้ยแกดู แค่นี้มันก็จะสว่างตายอยู่แล้ว ทำไมถึงต้องการอีก แกดูตอนนี้อืม แกจะหาข้ออ้างอะไรมาพูดกับฉัน บอกฉันมาอืมอืมอืมเอาตรงๆนะนายไม่ต้องซื้อก็ได้นะแต่ตอนกลางคืนมืดอย่ามาด่าฉันแล้วกัน เออเอออืมอืมเออจริงเหรอ ใช่นะมันโง่นายลืมไปแล้วเหรอ ว่าแสงสว่างมันต้องแสงเด็ด นายจะเอาไงกับฉัน เออฉันขอโทษฉันแค่หลอกหลอกซื้อนายเฉยๆไอ้เวยนี่ลงมาตีกับฉัน แกเสร็จฉันแน่เอ้ย จับจับ จับ จับสแลมดัง จี้สัตว์ใคร ตอนนี้ข้างล่างเราเสร็จหมดแล้วโอ้จริงด้วยข้างล่างเรายังไม่เสร็จเลยนี่หว่ายังเหลือ โอ้ shit ยังเหลือของไอ้พวกนี้แต่ทุกคน ทำเป็นไม่ต้องไปสนใจมันทุกคนก็รู้อยู่ ว่ามันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยให้เราต้องทำเนี่ยตอนไอ้ข้างล่างนั่นน่ะคือเงินน่ะเหลือไม่เหลือแล้วซื้ออันนี้ยังมีค่ากว่า เออ อ่ะ ที่ฉันพูดจริงฉันพูดถูกแล้วใช่ไหม โอเคทุกคนถือซะว่ามัน มีค่ากันข้างล่างเนี่ยมีไว้โชว์อย่างเดียวหรือไงอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ฮะ เอาตั้งโชว์เหรอ แกจะเอาไว้เป็นเหมือนไส้ติ่งเหรอไส้ติ่งมีไว้โชว์อ่ะ โย่ เราสร้างอะไรอ่ะ นี่ หลบไปฉันจะกระโดด เออ โจรปล้นร้านได้สบายๆด้วยวิธีนี้ เออ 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 What the ว้า เออ เออเออ ไม่ไหวแล้วเว้ย เอ้ย ทำไมขึ้นทางลัดไม่ได้ ทำไมขึ้นทางลัดไม่ได้ ทุกคน ผมจะกระโดดฆ่าตัวตาย เย้ หัวทะลุแบบอีกรอบ ว้าว โอ้นี่ไง อันนี้ของฉันแน่นอน ไม่จำลักษณะ ลักษณะบ้านนะ จำลักษณะรถที่มันล้มอยู่ตรงนี้นี่แหละ คือการจำที่ดีที่สุด You have reset ใครให้ตีบอ่ะ เดี๋ยวไปถึงบ้านเลย จะไป ไป ไปช่วยเหลือ อืม ฉันกะจะซื้ออันนี้แต่ฉันลืมดูว่ามีตรงนี้ ช่างมันกระโดดทับฮะ เออ What ไม่นี่มันไม่จริงใช่ไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเข้าใหม่แป๊บ โอเคทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อ่ะ คือผมต้องกดรีเซ็ตตัวเองอ่ะ มันถึงจะกลับมาได้อีก คือเมื่อกี้เหมือนมันไม่มีที่มั้ง ผมก็งง เนี่ย เกิดอะไรขึ้น ผมว่าคนสร้างมันต้องคนเดียวกับไอ้แม็ก ไอ้ ไอ้ gas station แน่เลย ทำไมมันถึงซื้อไม่ได้อ่ะ ไม่มีที่อื่นให้เราซื้อเราเหรอ ปีนต้นไม้ดูสิ ฮะ หมายความว่าไง ฉันว่าฉันปีนต้นไม้ถูกละ เอ้ย อย่าเพิ่งกระโดดตอนที่มันจะไม่กระโดดได้ไหมเนี่ย โอเค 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 ฟังนกไนติงเกล เฮ้ย หยุดกระโดด อ้า ไม่ไหวแล้วนะโว้ย อันนี้มันต้องซื้อได้ดิ ทำไมเราซื้อไม่ได้ เราผิดอะไรอ่ะ ทุกคน โหเข้าแล้วออกใหม่ที่ผมขอโทษทุกคน รอบนี้ไอ้แมปบ้านี่มันปัญญาอ่อนอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันถึงต้องมาทำกับเราอยู่คนเดียวด้วย ไป อ๋อแล้วเข้าใหม่ เอ๊